สวัสดีครับวันนี้ Prakong Channel โดยประคองพ่วงพีนะครับพาคุณผู้ชมมาที่ท่าเรือท่าช้างนะครับเพื่อมาชมสภาพปัจจุบันของท่าเรือท่าช้างหลังจากกรมเจ้าท่านั้นมีการปรับปรุงภูมิทัศน์อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวให้มีความสะดวกและมีความปลอดภัย ในการปรับปรุงสถานที่บริเวณนี้ก็คือท่าเรือรวมทั้งสิ่งปลูกสร้างอื่นๆที่เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวให้มีความสะดวกและมีความปลอดภัยนะที่เห็นด้านหลังผมก็เป็นเรือข้ามฟากนะครับให้บริการจากท่าช้างไปท่าวัดระฆังโฆสิตารามนะ เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศภายใน บริเวณนี้นะว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรกันบ้างครับ คุณผู้ชมครับที่เห็นนี้ก็คือสภาพปัจจุบันของท่าเรือท่าช้างนะครับ หลังจากกรมเจ้าท่านั้นมีการปรับปรุงพื้นที่การอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน และก็นักท่องเที่ยวที่ผ่านมาอย่างท่าช้าง เนื่องจากในอดีตที่ผ่านมานั้นก็มีความ แออัด แล้วก็สภาพเก่านะ ไม่สะดวกแล้วก็ไม่ปลอดภัยต่อนักท่องเที่ยว จึงมีการพัฒนาปรับปรุงนะตอนนี้ นะฮะบรรยากาศก็เปลี่ยนไปนะครับสภาพที่เห็นนี้ก็คือ เป็นการจัดระเบียบที่ชัดเจนนะฮะ ให้กับนักท่องเที่ยว แล้วก็ประชาชนนะครับได้ใช้บริการ กันอย่าง สะดวกและปลอดภัยนะครับนี่ก็คือเรือข้ามฟากนะฮะ เรือข้ามฟาก ก็จะมีการแยกประเภทนะครับ ประเภทของโป๊ะแต่ละโป๊ะนั้นว่าสำหรับเรือประเภทไหนไม่ว่าจะเป็นเรือข้ามฟากเรือรับส่งนักท่องเที่ยวอย่างตรงนี้ก็เป็นเรือข้ามฟากนะสองโป๊ะนี้นะครับ แล้วก็จะมีเรือสำหรับ บริการประชาชน เดินทางไปทำงานในแต่ละวัน ก็จะเป็นโป๊ะนี้นะครับ เรือด่วนเจ้าพระยาแล้วก็เรือ My Smart Ferry เรือไฟฟ้านะ อาคารก็มีการสร้างเพิ่มนะครับ ตรงนี้ก็ มีจุดพักคอยมี จุดอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆแล้วก็ อาคารแถวๆนี้ก็จะมีการ ปรับปรุงไปนะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดรับ อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะฮะ ในการเข้าไป หลังจากขึ้นจากท่าเรือไปแล้วนะครับ อย่างตรงนี้นะฮะ แต่ละจุดก็จะ มีจุดให้บริการ นะครับ ที่พักคอยนะสะดวกกว้างขวางนะครับ แล้วก็ ลานกว้างตรงนี้นะก็สะดวกเลยนะครับ นะครับก็จะมี ผู้โดยสารมาเป็นระยะระยะนะฮะ นะครับเรือข้ามฟากครับ ก็เจ้าหน้าที่ของกรมเจ้าท่านะครับ ด้านตรงข้ามของท่าเรือท่าช้างก็มี สถานที่ที่สำคัญอย่างตรงนี้ก็คือ วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ก็มีเรือ ให้บริการนะฮะเนี่ยครับรับส่งผู้โดยสาร มาที่โป๊ะนี้ แล้วก็โป๊ะที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ วัดระฆัง แล้วก็มองไปทางนู้นนะครับ ก็จะเป็น โรงพยาบาลศิริราชนะฮะ ศิริราชนะครับ มองไกลๆไปตรงนู้นก็มีอีกหลายส่วนนะ ให้คุณผู้ชมดูโป๊ะตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับโป๊ะที่สำหรับเรือด่วน นะฮะมาจอดก็แบ่งประเภทไว้ชัดเจนนะครับ นะครับ
มาจากพันมากี่คนวะ
ก็เจ้าหน้าที่ของกรมเจ้าท่านะครับ สวัสดีครับพี่ครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ โป๊ะเรือเนี่ยฮะเขาจัดแบ่งประเภทไว้ยังไงครับ
อะไรนะฮะ
รบกวนโป๊ะเรือเขาจัดแบ่งประเภทไว้ยังไงฮะรบกวนบอกนิดหนึ่งครับเผื่อผู้ชมจะได้ทราบว่า แต่ละโป๊ะน่าจัดไว้เป็นแบบไหนครับ
คือจริงๆแล้วบริเวณนี้เป็นท่าเรือที่ให้บริการเรือข้ามฟากนะครับก็จะมีแยกประเภทก็คือเป็นเรือข้ามฟาก
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เรือด่วนเจ้าพระยา
ครับ
ในเส้นทางการเรือกรุงเทพแล้วก็นนทบุรี
ครับ
นะครับ
ครับ
ที่เรายืนอยู่เนี่ยก็เป็นเรือข้ามฟากนะครับ
ครับ ข้ามฟาก
บริการข้ามฟากไปวัดระฆัง
ครับ
ตามที่เห็นนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับกรมเจ้าท่ายินดีให้บริการครับ
ครับ ครับนั่นคือเจ้าหน้าที่ของกรมเจ้าท่านะ ที่มาอำนวยความสะดวกนะครับ ถือว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมนะ เพราะว่าที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปช่วงต้น บริเวณนี้นั้นจะแออัด นะนักท่องเที่ยวจำนวนมาก แล้วก็สภาพเก่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก็ไม่ พร้อมไม่เพียงพอนะแต่ว่าตอนนี้ มีความพร้อมมากๆเลยเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมด้านในกันนะครับว่า มีสภาพเป็นอย่างไรนะฮะ ตอนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปชมด้านในนะครับด้านในตรงนี้ ในส่วนของแนวทางที่จะเดินเข้าไปเขาก็จัดระเบียบอย่างดีนะครับ มีหลังคากันฝนอย่างดีนะฮะ ถ้าฝนตกลงมาก็จะไม่เปียกนะฮะ ก็อาจจะเล็กน้อยนะหลังจากขึ้นจากเรือนะ ตรงนี้เป็นทางออกนะครับ ท่าที่ผมขึ้นเมื่อสักครู่ที่บอกไปเมื่อสักครู่ทางเจ้าหน้าที่บอกไว้ก็ ท่าเรือสำหรับ ข้ามฟากนะ เราก็จะจัดระเบียบไว้อย่างชัดเจนนะครับ บริเวณนี้แล้วก็ มีป้าย สัญญาณบอก สัญลักษณ์นะสัญลักษณ์บอกชัดเจนนะ ที่นั่งนะ แล้วก็มีแผนผังเรียบร้อยนะครับ แผนผังนะ ฮะแผนผังเรียบร้อยเลยนะครับ จุดบริการอย่างชัดเจนนะครับ เนี่ยโป๊ะนะฮะ อันนี้ก็เป็นทางลงเรือนะครับทางลงเรือนะฮะ นี่ครับ บริเวณนี้นะครับกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ เป็นที่พักคอยนะที่พักคอย นี่ครับ มี ป้ายแสดงถึงการ แบ่ง การให้บริการอย่างชัดเจนนะครับ ถือว่าความสะดวกที่มีความเปลี่ยนแปลงไป อย่างมากๆเลยนะครับที่กรมเจ้าท่า ได้จัดบริการให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะชาวต่างชาตินะครับให้เขาได้มีความสะดวก นะในเมื่อ มาใช้บริการของ เรือนะ ที่ท่าเรือท่าช้างเนี่ยครับ ผมถ่ายภาพจาก ภายในอาคารนะ ที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะฮะตรงนี้ เป็นท่าเรือให้บริการสำหรับ การท่องเที่ยวนะท่าเรือท่องเที่ยว
ข้อควรปฏิบัติเมื่อใช้บริการเรือโดยสาร
อันนี้ก็สำหรับ
Instructions when traveling by ferry.
เรือข้ามฟาก
โปรดปฏิบัติตามเพื่อความปลอดภัยของท่านในขณะเดินทาง
นะ ครับ ครับ
For your own safety, please strictly follow the instructions while you are on board.
ความสะดวกการประชาสัมพันธ์ ให้ข้อมูล
ไม่ควรดื่มสุราขณะใช้บริการเรือโดยสาร
ให้ความรู้แก่ประชาชน ก็ดี มากๆเลยนะครับ
Passengers should not drink alcohol while they're on board.
นะครับ
ห้ามสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า
แล้ว
Smoking, including electronic cigarettes, is strictly prohibited.
ก็จะมีการบริการเรื่องของ
ไม่คอยเรือโดยสารบนโป๊ะเนื่องจากคลื่นเรือแรงอาจทำให้เสียหลักและเกิดอันตรายได้
ตรงนี้ก็ นะครับ ความสะดวกที่เพิ่มขึ้น
Do not wait for a ferry on a pontoon.
จาก เดิมก็คือ
Due to strong waves, you may lose your balance and it may cause danger.
นี้นะครับ
โปรดรอให้แน่ใจว่าเรือได้เทียบท่าเรียบร้อยแล้วจึงค่อยขึ้น
มีห้องน้ำนะ อำนวยความสะดวกแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับ
หรือลงเรือโดยสาร
มีห้องน้ำบริการให้ด้วยนะฮะ
Please wait and make sure that the ferry is completely stopped
ภูมิทัศน์ แถวๆนี้ก็ จะ
getting on and off.
ปรับ
ไม่แย่งกันขึ้นหรือลงเรือเพราะอาจเกิดอันตรายได้
มีความสวยงามมากขึ้นนะครับ นะครับนี่คือทางเข้า อาคารนั้นจะมี2อาคารนะครับคุณผู้ชมนะ อาคารนี้ เปิดใช้แล้วนะครับ ให้บริการมาระยะหนึ่งแล้วนะฮะ อย่างที่บอกก็คือ มี
ครั้งที่ขึ้นเรือ
ป้ายบอกนะสิ่งอำนวยความสะดวก
Emergency exit sign every time you are on board.
ที่ ท่าเรือนะครับนี่ครับ ให้ดูป้ายท่าเรือกันนิดหนึ่งนะฮะ ท่าเรือ
Waves or wings, please hold firmly.
ท่าช้าง มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ
การดูแลของท่าน
ท่าช้างเพียนะฮะ
เรือโดยสาร
นะครับกว้างขวางมากนะครับ อาคารนั้นจะมี2อาคารนะครับ มีอีกอาคารหนึ่ง ผมทราบข้อมูลมาว่า
ตลอดการเดินทาง
ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้เปิดให้บริการ
Passengers should be on a life
และวันนี้จะเปิดให้บริการ เดิมนั้น
แนะนำจากเจ้าหน้าที่
ช่วงเช้านะฮะ ถ้าเรือด่วนจะมาจอดท่านี้นะครับท่านี้ แต่ว่า ช่วงก็มีการเปลี่ยนไปนะครับเป็นท่านี้นะครับ สำหรับเรือด่วน แล้วก็ My Smart Ferry ก็คือเรือไฟฟ้านะฮะ จะมาจอดที่โป๊ะนี้นะครับ แล้วก็ จุดให้บริการอำนวยความสะดวกจุดพัก
ควรปฏิบัติเมื่อ
นะก็มีตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ เนี่ยสองจุดนะฮะ
ท่านกำลังรับชมวิดีโอสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์
เรือด่วนเจ้าพระยาแล่นผ่านมานะฮะ
โปรดให้ความสนใจ
นี่ครับคุณผู้ชมนะฮะ
ชูชีพ
โป๊ะนี้ก็คือ โป๊ะสำหรับ เรือบริการประชาชนก็คือเรือด่วนนะฮะแล้วก็เรือไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีอาคาร อำนวยความสะดวกนะครับบริการด้านต่างๆโดยเฉพาะจุดพักคอยนะฮะ ก็ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะฮะ สภาพที่เปลี่ยนแปลงไป
ชูชีพบนเรือ
อย่างชัดเจนนะครับ เนี่ยครับ ความสวยงามของอาคารข้างๆก็จะดูเห็นได้เลยว่าสวยงามนะครับ
ชูชีพ
จุดที่ผมยืนอยู่ก็เป็นโถงกว้างเลยเนี่ยฮะ ที่เดินมาเมื่อสักครู่นะครับคุณผู้ชมนะฮะอาคารนะครับ
ติดเข็มขัดสามเส้น
แล้วก็ เรือ ก็จะ ให้บริการประชาชน โดยเฉพาะเรือข้ามฟาก จากวัดระฆังมาท่าช้างเนี่ยก็จะ ให้บริการตรงนี้นะครับ ให้เห็นภาพ รอบ ด้านอีก นิดหนึ่งก็คือ เนี่ยครับคุณผู้ชมนะฮะ ฝั่งตรงข้าม วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ก็จะมีเรือแล่นไปมาเป็นระยะระยะนะ ไม่ว่าจะเป็นเรือให้บริการประชาชน จากท่าน้ำนนท์ไปสาทร ของ เรือด่วนเจ้าพระยาหรือว่าจากปากเกร็ดนะแล้วก็มีเรือเฟอร์รี่ นะที่ให้บริการ เรือข้ามฟากเรือสำหรับนักท่องเที่ยวนะฮะ นี่ครับ นี่คือ อีกโป๊ะหนึ่งนะโป๊ะถัดไปก็เป็นเรือสำหรับ ท่าเรือสำหรับนักท่องเที่ยวนะ
ข้อควรปฏิบัติเมื่อใช้บริการเรือโดยสาร
นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันนะครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมอีก
โปรดปฏิบัติตามเพื่อความปลอดภัยของท่านในขณะเดินทาง
จุดหนึ่งนะฮะ เพื่อให้เห็นภาพรวมของ
安全，请自觉
ท่าเรือท่าช้างนะครับ
规定，ไม่ควรดื่มสุราขณะใช้บริการเรือโดยสาร乘船时请勿喝酒。
นี่ครับ ด้านข้าง
สูบบุหรี่และ
อาคารตรงนี้นะ
禁止吸烟和电子烟。
ก็เป็นการปรับให้มีความสวยงามมากขึ้นแล้วก็ยังคงเอกลักษณ์เดิมๆนะ เป็นอาคารที่ มีลักษณะพิเศษพิเศษนะแตกต่างจากอาคารทั่วๆไปนะครับก็ถือว่าเป็น ความสวยงามว่าเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่นะฮะนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาคารนะครับ
โปรดรอให้แน่ใจว่าเรือได้เทียบท่าเรียบร้อยแล้ว
มี2 อาคารนะที่นี่
ค่อยขึ้นหรือลงเรือโดยสาร
นะครับ
上下船时注意安全，要等船完全靠岸，再小心上下船。
นะครับ ก็มีจุดอำนวยความสะดวกทางลงเรือนะฮะ
ไม่แย่งกันขึ้นหรือลงเรือเพราะอาจเกิดอันตรายได้上下船要排队按次序进行，不得拥挤、争抢，以免造成挤伤、落水等事故。
นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นทางลงเรือนะฮะ ผู้โดยสารนั่งคอย
โปรดสังเกตที่เก็บอุปกรณ์ชูชีพที่อยู่ในเรือทุกครั้ง
นะ ก็มีป้ายสัญลักษณ์บอกเหมือนกับ
请注意救生衣的存放位置。
จุดแรกนะครับที่ผม ให้คุณผู้ชมได้ชมแล้วนะเดี๋ยวพามาดูอีกด้าน
โปรดสังเกตป้ายทางออกฉุกเฉินทุกครั้งที่ขึ้นเรือโดยสาร
ที่ติดกันอีกด้านหนึ่งนะครับ
上船时请先观察上紧急出口的位置。เมื่อเจอคลื่นหรือลมแรงกรุณาอย่าเพิ่งจับยกขึ้น
ก็จะมีอีกโป๊ะหนึ่งนะฮะ นี่ครับที่พักคอยนะที่พักคอยผู้โดยสารนะครับ
遇到大风大浪时，请抓好扶手。
ที่พักคอยของผู้โดยสารนะ
โปรดระมัดระวังอันตรายแก่เด็กๆในการดูแลของท่าน
waiting area
ในขณะใช้บริการเรือโดยสาร
นะครับ
带有小孩的旅客
อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะฮะ
要随时照顾好孩子的安全。
อาคารนี้เพิ่งจะเปิดให้บริการวันนี้เป็นวันแรกนะครับ
สำหรับเรือโดยสารขนาดเล็ก ผู้โดยสารควรใส่เสื้อชูชีพตลอดการเดินทาง
ก่อนหน้านี้ก็ เป็นอาคาร
如乘小型船，应全程穿上救生衣。
ที่เห็นไกลๆนะเปิดให้บริการระยะหนึ่ง ก็จะมี
โปรดปฏิบัติตามคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด
สัญลักษณ์เหมือนกันนะทางลงเรือมีห้องน้ำ
旅客应严格遵守船舶规定
ให้บริการ มีบอกให้นะฮะ
以及从工作人员的指挥。
นะครับ นี่ก็เป็นอีกโป๊ะหนึ่งนะอีกท่าหนึ่ง สำหรับเรือท่องเที่ยวก็คือจะมีการแยกประเภทไว้ชัดเจนนะครับ เพื่อให้เกิดความสะดวกและปลอดภัย นะเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะครับเนี่ยฮะ สำหรับ เรือนักท่องเที่ยว นะครับ อยู่ทางทิศใต้นะทางทิศใต้นะครับ
นี่คือวิดีโอสาธิตการใช้อุปกรณ์ช่วยชีวิตบนเรือโดยสาร
เท่ากับ อาคารนี้ ก็จะมี
โปรดรับฟังและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน
ท่าเรือนะ หรือว่าโป๊ะเรือเนี่ย3โป๊ะนะฮะ
ในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน
นี่ครับ ข้างๆนี้ก็ จะเป็นจุดเชื่อมต่อ ที่จะไปทางด้านพระบรมมหาราชวังนะครับ
เสื้อชูชีพ
ผมให้ดูภาพตึกนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะสวยมากเลยนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
วิธีการใช้งานเสื้อชูชีพ
นี่ครับ
สวมใส่เสื้อชูชีพ
นี่นะครับ
ติดเข็มขัด3เส้น
ความสะดวกของประชาชนและนักท่องเที่ยวก็ถือว่า
ดึงให้กระชับ
มีเพิ่มขึ้นมา มากๆเลยนะฮะสะดวกมากๆเลยนะครับ
ในกรณีที่มีสายรัดใต้ระหว่างขา
นะ นี่ครับ
โปรดปิดและดึงให้กระชับ วิธีการใช้งานบอร์ดชูชีพ สอดแขนทั้งสองข้างเข้ากับสายรัด นำบอร์ดชูชีพกอดแนบหน้าอก เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขอให้ผู้โดยสารมีสติ
ก็จะมีนักท่องเที่ยว
อย่าตื่นตระหนกตกใจ
โดยเฉพาะชาวต่างชาตินะก็จะ
โปรดหาป้ายทางออกฉุกเฉิน
มาใช้บริการเรื่อยๆนะครับ
เดินอย่างเป็นระเบียบไปยังจุดดังกล่าวเพื่อรอการช่วยเหลือ หากพบเหตุไม่ปลอดภัยทางน้ำโปรดแจ้ง 1199 หรือแอปพลิเคชัน Marine Alert You
ทั้งหมดนั่นก็คือสภาพปัจจุบันของท่าเรือท่าช้างนะครับที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวนะครับที่มาใช้บริการท่าเรือท่าช้างให้เป็นระเบียบและมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ คุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจจะมาเที่ยวชมหรือว่าใช้บริการเรือนะจะมาดูในสภาพปัจจุบันณขณะนี้ก็มากันได้นะครับตอนนี้มีการเปิดแล้วนะฮะแบ่งเป็นสัดส่วนอย่างชัดเจนมีสิ่งอำนวยความสะดวกเรียกว่าสะดวกมากๆเลยนะครับโอกาสหน้าจะพาคุณผู้ชมไปชมในจุดอื่นๆอีกครับสำหรับในวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง Prakong Channel โดยผมประคองพ่วงพีด้วยนะครับสวัสดีครับ